วันนี้ก็ มาไวหน่อยนะครับวันนี้มาไวสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ นะก็ Temple of the King นะครับในเป็นเวอร์ชั่นของการมั่วนะครับ แหนเต็มหัวครับท่อนท้ายนี่ดำน้ำแบบ <laughs> ถ้าใครฟังเพลงนี้อยู่เรื่อยๆก็จะรู้ว่าช่วงท้ายนี่ นะครับเริ่มแล้วครับดำน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube มาร์คพิทบูล Channel แล้วก็ทาง Facebook พิทบูลโซนนะครับนะเพจพิทบูลโซนวันนี้ก็ กลับมาคุยกันนะครับไอช่องนั้นแหละไอช่องสลิมนะผมเห็นป้ายอยู่อันนึงเขาบอกว่า ถ้าเนชั่นเป็นสื่อน้ำดีนะครับนะ คลองแสนแสบก็เป็นน้ำดื่ม <laughs> เอาแค่นี้แล้วกันนะ นะ ช่องนี้ผมดูนะผมว่างๆไม่รู้จะทำอะไรดูก็กดไปดูไอ้ช่องนี้แหละไอ้ช่องเนชั่นนะ ผมดูว่ามันจะตอแหลได้กี่ปีกี่ชาติเท่านั้นนะ นะครับ สื่อแบบนี้ไม่เรียกว่าสื่อแล้วครับนะไม่ควรจะใช้คำว่าสื่อมวลชนนะ ต้องเรียกว่าสลิ่ม channel ดีกว่านะครับนะ มีนักข่าวด้วยนะไอ้ไอ้ซูสุคติ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ก็โอ้โหแม่งสิงจอมอวยนะแม่งอวยโอ้โหอ่านข่าวนี่ใส่อารมณ์จริงๆนะไอ้เหี้ย นะครับ เรียกมึงไอ้สู่สุคติแล้วกันไอ้สัตว์นะ นะมึงจะอวยอะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ยเอ้ยนะ เออ ผมอยากรู้คุณว่าใครควรเป็นนายกใครก็ได้นะ ใครก็ได้ที่มีคุณธรรม สำหรับผมใครก็ได้ นะ แต่ไม่ใช่ที่อยู่ในสภาตอนนี้สักคนเลยนะครับนะ ที่อยู่ในสภาวันนี้สักคนนะผมไม่เห็นใครเลยสักคนที่ควรจะเป็นนายกนะครับ ยิ่งไอ้หน้าแป๊ะยิ้มนั่นไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ นะถ้าไอ้หน้าแป๊ะยิ้มนั่นเป็นก็ชิบหายทั้งประเทศนะครับ ที่จะไม่หน้าแป๊ะยิ้มมาใครนะครับเออ วันนี้ใครก็ได้ นะครับ ผมเชื่อว่าการเมืองบ้านเราเนี่ยจะเปลี่ยนโฉมอย่างรุนแรง หลังจากชัยชนะของเด็กๆ ใครก็ได้ที่มีคุณธรรม นะครับใครก็ได้ที่มีคุณธรรม เข้าใจไหมครับ ไม่ได้บอกใครก็ได้หมายว่าไม่ได้เอาหมูหมากาไก่มาใครก็ได้ที่มีคุณธรรม คนไทยทั้งหกสิบกว่าล้านคนจะหานายกดีๆสักคนหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมครับ เออ ครับ ไม่ใช่ผมไม่ได้หมายถึงไอ้ด้าน ไม่ได้หมายถึงขวดซีอิ๊ว มีไอ้แป๊ะยิ้มคนหนึ่งอ่ะที่อยากเงี่ยนกระสัน อยากเป็นนายกเป็นตัวสั่นแล้วอ่ะ นะ นะ มีแค่นั้นแหละนะ คนเรามันเงี่ยนอยากเป็นนายกอ่ะกระสันจนจนออกนอกหน้านะครับนะ หน้าเหมือนแป๊ะยิ้มอ่ะแค่นี้แล้วกันครับนะ ครับอย่าไปไปพูดชื่อเขาเดี๋ยวจะซวยกันเป็นน้ำแถวใช่ไหมครับ เออ นึงตามเลียตามดูดไข่อยู่นี่ไงทุกวันนี้ไงนะครับนะไม่ต้องไปสนใจแม่งหรอกนะครับ ใครก็ได้ครับที่มาเป็นนายกก็ขอให้เป็นคนดีมีคุณธรรมอ่ะ นะครับ คือคนมีคุณธรรมเนี่ยเขารู้นี่เขาไม่ไหวเขาก็ยอมรับสภาพนะ นะ ผมเองเอาผมเคยทำงานบริษัทหลายแห่งนะผมบางทีบางบริษัทผมไปไม่ไหวจริงผมก็ยอมรับสภาพนะผมก็ไม่ฝืนนะ ผมก็ลาออกผมบอกว่าผมไม่ไหว นะครับจะอยู่แดกกันเดือนก็เป็นแสนในชิบหายทำงานเขาไม่ได้จะอยู่ทำไมนะครับอยู่ไปก็อายใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ต้องลาออกนี่เหมือนกันวันนี้ใครก็ได้นะคือ คือมึงไม่ไหวมึงก็ออกคนอื่นเขาก็หาคนใหม่มาไอ้นี่ไม่ไหวก็ออกก็เปลี่ยนไปเรื่อยก็ได้เดี๋ยวก็ต้องเจอสักคนนะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ไหวก็ยัง ฝืนนะดันทุลังไงเฮียใช่ไหม เออ แล้วมันต้องวันนี้นะครับต้องต้องทำยังไงให้นักการเมืองไทยมันหน้าบางๆหน่อย อย่าหน้าด้านกันนักเลยนะครับ วันนี้ผมเห็นขู่จังเลยนะแถลงข่าวก็ขู่อีกแล้วนะ การโพสต์ภาพจะโดนพรบคอมพรบคุยพรบนี่นะครับนะครับ ไอ้เหี้ยมือถือกูจะโพสอะไรก็เรื่องของกูเด้ นะครับกูไม่ได้ไปใช้ตังค์มึงโพสซะหน่อย นะครับมือถือก็มือถือกูไอ้สัตว์ เฟซบุ๊ก ก็ของฝรั่งเขาไม่ใช่ของมึงทั้งหน่อย นะครับ เห็นไหม มึงจะมาอะไรกันนักหนาไอ้สัตว์มึงสู้เด็กไม่ได้มึงก็พาลไอ้สัตว์ จะมาห้ามนั่นห้ามนี่ มึงจับไหวเลยเหี้ยนี้ก็โพสทั้งบ้านทั้งเมืองไง นะครับช่องแม่งก็รายงานข่าวก็ไปจับเนี่ยเอานะไอ้คนรายงานข่าวกูก็เซฟใหญ่ลูกพวกนี้นะมึงจับไหวไหมล่ะ นะครับ เขาออกไงว่าใครเข้าไปเช็คอินในม็อบถ่ายรูปในม็อบ ไฟล์ในม็อบมีความผิดปรับสี่หมื่นอะไรนี่ ใช่ไหม ไม่มีหรอกมีแต่ข่าวมั่วข่าวเดานะไม่มีวงในทั้งนั้นนะไม่มีวงในวงนอกนะครับนะ นะ อ่ามีแต่วันนี้มีแต่ข่าววงกลมรอบอนุสาวรีย์นะว่าวันนี้ประชาชน ล้อมรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ นั่นแหละข่าวข่าววงในนะครับมีทั้งวงในวงนอกนะครับ มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านโดยไม่มีคนนะครับ ถามนี่ทำไมรถไฟฟ้าต้องหยุดบริการนะ นะ เอ้ยทำไมรถไฟฟ้าต้องหยุดบริการนะประชาชนเดือดร้อนนะใครเป็นคนทำให้ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยตอนเนี้ย ม็อบหรือว่า หรือว่ารัฐบาลนะ <laughs> เขาไม่ได้ไปวุ่นวายเลยบนรถไฟสักหน่อยใช่ไหมครับทำไมต้องปิดบริการครับ แล้วคิดว่าคนที่ขึ้นอยู่บนรถไฟก็จะมาม็อบทั้งหมดเหรอครับ ใช่ไหม เออ นี่แหละคือสิ่งที่รัฐบาลทำนะ ประชาชนเดือดร้อนหนักกว่าเก่า กั้นนั่นกั้นนี่ใช่ไหมนะม็อบก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ถึงเวลาเขามาเขาก็อ้าวเขาก็มาเขาก็มาแล้วเขาก็สลายตัวเขาไม่ได้ขนเครื่องเสียงไม่ได้ตั้งเวทีต่างหากนะใช่ไหม เออถึงเวลาเขาสลายตัว เขาบอกเขาบอกว่าเขาอยู่ถึงกี่โมงอ่ะถ้ามึงมาสลายก่อนเวลากูก็กลับก่อนเวลา <laughs> เจ็บแสบนะครับไอ้พวกนี้แม่งร้ายจริงๆเลยครับนะหัวหน้าผมนี่แม่งสุดยอดมากเลยครับวันนี้ผมย่อยเป็นหัวหน้านะครับ พวกคุณคือฮีโร่นะครับ เออ ครับ ได้ข่าวว่าจะห้ามทำข่าวที่ชุมนุมอีก จะห้ามได้ไง ในสงครามยังมีนักข่าวไปทำเลย ใช่ไหมครับทำไมต้องปิดหูปิดตาประชาชนนะมันมันเป็นอะไรครับ มันเป็นอะไร ทำไมต้องห้ามทำข่าวล่ะครับ แค่ทีวี ช่องกะลาพวกนี้ไม่ทำข่าวก็แย่พอแล้วนะ ใช่ไหม อืม แล้วมาห้ามได้ไงอ่ะ เออมึงจะเอากะลามาครอบอีกแล้วเหรอครับนะ ปัญญาอ่อนมึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงจะสั่งเขาห้ามทำข่าวเลยเหรอโอ้ ใหญ่เหลือเกิน ไอสัตว์เตรียมแผ่นดินใหม่อยู่หรือยังมึงอ่ะ หาที่อยู่ใหม่ได้ยัง ไอ้เหี้ยจะสั่งแม้กระทั่งนักข่าวไม่ให้ทำข่าวเนี่ยมึงก็เตรียมหาแผ่นดินใหม่อยู่เลยแล้วกันนะนะ แม่ ปัญญาอ่อน นะ วันนี้เด็กแม่งไลฟ์กันโอ้ในทวิตตรงทวิตเตอร์ จะดูไหมล่ะฮะเหี้ยฮะ เอออยากดูกูบอกให้นะมึงเข้าทวิตเตอร์นะ นี่ อยู่ไหนว่า Twitter กูนี่ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะพี่น้อยจะสอนใช้ Twitter นะ จะได้ไม่ต้องมาพี่มาร์คไลท์พี่มาร์คไลท์ไอ้สัตว์มึงกัดฟันเรียกพี่เปล่าฮะ นะครับนี่ อ้าวนี่ครับ อันนี้เป็นหน้า home นะครับก็จะเป็นไทย พี บี เอส อะไรก็ว่าไปนะหน้ามันจะมีตรงนี้หน้า home นะครับต่อมาก็ตรงไอ้เครื่องหมายแว่นขยายนะครับนะคลิกปุ๊บ นี่ อันนี้นะมันจะมี Twitter ที่ขึ้นนะครับอันดับแรกคือสิบแปดตุลาไปอนุสาวรีย์ชัยนะ ขึ้นอันดับหนึ่งเลย นะครับอันดับสองก็ แบนช่องสาม อันดับสามก็ มัมหมีโอเคมัมหมี ครับ โอเคเอาเอาแค่เอาอันแรกก็พอนะ สิบแปดตุลาไปอนุสาวรีย์ชัยปุ๊บคลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเสร็จปุ๊บ นี่ นะครับ มันจะมี ยอดนิยม มีล่าสุด นะครับมีผู้คนมีรูปภาพมีวิดีโอนะคุณอยากคุณอยากดูอะไรล่ะครับนะอ้าวยอดนิยมก็เนี่ยตอนนี้อันนี้คือยอดนิยม มีคนรีทวีตทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหคนรีทวีตตั้ง เก้า เก้า เก้าหมื่นสามพันหกร้อยครั้งอ่ะ รีทวีตไปรีทวีตมาครับนะ นะครับ อันนี้คือยอดนิยมอ่าล่าสุดคลิกตรงล่าสุดตอนนี้ล่าสุดมีเขาเขาว่าไงบ้าง คนรวยมีกินมีใช้เขาไม่เดือดร้อนอะไรอันนี้ก็คือว่าใครที่เพิ่งซึ่งใหม่ก็จะขึ้นมานะครับนี่ แล้วก็มีบันทึกไว้ประวัติศาสตร์นะครับเห็นไหม มีรูปภาพใช่ไหม เฮ้ยใครถ่ายวะสวยชิบหายรูปนี้นี่นะบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ภาพนี้คลิกเข้าไปปุ๊บ นี่เป็นไงสวยไหมครับ สวยไหมครับ สวยไหมสวยไหมสวยไหม นี่ อ่าเห็นไหมคุณชอบรูปนี้ เซฟ เก็บไว้เป็นที่ระลึก เซฟก่อน สวยเหลือเกิน